ทำไมบ้านหลังนี้ เห็นเสามันทรุดแบบนี้
นี่มาดูมาดู
มันล้มแล้วอ่ะบ้านหลังนี้
ผมชอบบ้านนี้ที่สุดเพราะมันขี่แบบนี้ได้ด้วยนะ
มันจะมีแบบว่าบ้านเอียงตรงนี้นะ
เหรอ
บ้านเอียงตรงนี้
โคตรมึน
อันนี้แปลว่าเขาน่าจะเขียนแบบผิดพลาดแน่ๆเลยเพราะว่ามันเสามันทรุดแล้วอ่ะตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านเอียงสิ
เฮ้ย ป้าแล้วป้าเหลือป้าลองท้ายมุมนี้แหละนี่ป้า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 ท้ายมุมนี้
โอ้ย
เราป้าท้ายมุมนี้เราป้าแล้วว่ามันเป็นไปได้ผืนแต่มันเป็นแบบนี้
ไหน
นี่เหรอป้าท้ายท้ายมุมบ้านเลย
นี่เหรอนี่เหรอ
มึนเหรอ
เป็นแบบไหนนะ
นี่ เราป้าท้ายเลยนะ
อ่าเราดูอ๋อนี้ห้ามวางมือหรือวางขณะลูกบอลกำลังวิ่งบนรา
เห็นไหม
เอ๊ะ
เออเห็นไหมเห็นไหม
นี่มันเป็นหลักฟิสิกส์ด้วยนะโอ้ย
เอานี่คอยดูนะ
โอ้ย
มึนมึน
โอ้ยแต่ <laughs> มึนจริงๆด้วยอ่ะมันเอียงๆนี่มันโดนอะไรบ้านมันเอียง
มึนใช่ไหม มึนหมดแล้ว
<laughs> แล้วมันเข้าไปข้างนู้นได้ไหม
ได้มันมันเข้ามันเข้าไปบ้านไอ้นู้นได้
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเข้าไปข้างในกัน
เอานี่ อุ้ยทุกคนทุกคนปลาปลาท้ายปลาท้ายเหนียวนี้เลย
อ๋อยังไง
ปลาปลาเท้าในบ้านเลย
ในบ้าน
เหนียวบ้านพอดีอู้ทุกคนดูสิมันเป็นไปได้
ฮะ
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะที่ลูกบอลมันอยู่แบบนั้นอ่ะเพราะว่าเห็นไหม บ้านมันบ้านมันตรง
บ้านบ้านอยู่แบบนี้แต่ลูกบอลมันเฉียงแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านบ้านมันตรงแบบนี้แต่ว่าลูกบอลมันเฉียงแบบนี้ได้ไงทุกคน
มันเฉียงลงใช่ไหมอ๋อมันเป็นยังไงทุกคน
เฮ้ยมันหัว
ทุกคน
มันหัว
เอียงตกเนี่ยนะ เพราะว่ามุมนั้นน่าจะเป็นแผ่นแผ่นดินยุบแน่เลยเพราะว่ามันจะพาเสาเข็มลงไปด้วยนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปดู สถานีต่อไปได้เลยของมันเดินมาได้อีกทางนี้นะ
ใช่อันนี้อันนี้มันเดินไปบ้านหมอได้